ฉันยังไม่เคย และฉันก็ไม่อยากตายด้วยใครก็ถามว่า เคยตายไหม ผู้ชายขี่วินมอไซค์เนี่ย มันร้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้อนสดเวลาฝนตกใช่ไหมเวลาอากาศมันเย็นๆอะไรเงี้ย ทีเนี้ย ไอ้วินมอไซค์มันเหลืออยู่คันเดียว ต้องเลือกขึ้นใช่ไหม เอาวะ เป็นไงเป็นกัน พอขี่เข้าไปถึงในซอย ไอ้วินคนขับนี่ ทั้งหน้าดำ ทั้งหน้าดำทั้งแบบ น่ากลัวแบบว่าหน้าดำๆขำทำไม
ทำไมหนูขำ
พอขี่เข้าไปในซอยมืดๆใช่ไหมคือ ไอ้วินมอเตอร์ไซค์ว่าไง เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็นึกใจ เอ๊ะ
ผู้หญิงเป็นผี
ทำไมวินมอไซค์เขาพูดเขาทำเสียงอย่างนี้ใช่ไหมมึงเข้าใจไหม เอาวะ
ผู้หญิงเป็นผีหนูรู้แล้ว
ไม่ผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายขี่วินมอไซค์เนี่ย มันร้อง ขี่ไป
มันหนาวไงขี่รถไง
มันไม่หนาว มันไม่ใช่เรื่องตลกตรงไหนวะ ขี่สักพัก พอจะถึงบ้านใช่ไหม ไอ้ วินมอไซค์ก็ถามว่า เคยตายไหม
วินมันตายแล้วใช่ไหม
ไม่วินมอไซค์เนี่ยมันถามไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย เฮ้ยไอ้ผู้หญิงก็ นึกใจ เฮ้ย ฉันเป็นผู้หญิงนะทำไมมาถามฉันแบบนี้ สักพักก็ถามอีกไอ้วินก็ถามเคยตายไหม
ทำไม
ผู้หญิงก็จะถึงบ้านแล้วกั้นใจ ไม่ ฉันยังไม่เคย และฉันก็ไม่อยากตายด้วย ถ้าไม่อยากตาย
ทำไมหนูขำ
เอาก๋วยเตี๋ยวจากหลังกู มันร้อนหลังมัน
หนูก๋วยเตี๋ยว
มันนี่